สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะป้ามาพร้อมความตื่นเต้นอย่างหนักเลยนะคะเมื่อคืนนี้ไปงานเปิดตัวของแบรนด์นี้มานะคะ Three นะคะเป็น High End Skincare แล้วก็ Makeup แบรนด์จากญี่ปุ่นนะคะ Natural Honest Creative นะคะต้องดูว่าตื่นเต้นขนาดไหนก็เรียกว่าไปงานเมื่อคืนวันนี้แต่งหน้าแล้วทำวิดีโอเลยว่างั้นเถอะนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะว่าลุคนี้นะคะป้าแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเขาใช้อะไรยังไงบ้างค่ะ เอาละค่ะแต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะคะได้ลุคนี้กันออกมาก็มาดูกันก่อนนะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีทั้ง skincare แล้วก็มีทั้งเอ่อ makeup นะคะในชุดที่เป็น skincare เนี่ยใส่กล่องอลังการมาให้นะคะกล่องนี้ต้องเสร็จกลายเป็นกล่องเครื่องสำอางใหม่ของป้าแน่ๆเลยนะคะเปิดมาข้างในเนี่ยนะคะมีของมาให้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะคะแต่ที่ดึงดูดสายตามากดูเหมือนจะเป็นขนมญี่ปุ่นชิ้นนี้นะคะอุ้ยแบบว่า import มาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะมาดูกันก่อนปกติเนี่ยพี่เป็นคนที่ไปงานแล้วเนี่ยนะคะโฟลเดอร์โฟลเดอร์ข้อมูลอะไรที่ให้มาเนี่ยพี่มักจะ <laughs> นะแต่แบรนด์นี้เนี่ยเขาทำมาให้ดูแล้วมันน่าอ่านมากเลยพิมก็เลยนะนั้นขอเปิดอ่านหน่อยแล้วกันนะคะเขาก็บอกว่าแบรนด์เขาเนี่ยคือเน้นเรื่อง natural honest creative นะคะคือใช้ส่วนผสมที่ดีที่สุดนะคะนั่นคือจากธรรมชาติคือ natural honest ก็คือพยายามให้แบบมันเรียบง่ายเดี๋ยวตอนพิมพ์เปิดให้คุณดูคุณจะเห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์เขามันแบบ packaging มันเรียบหรูจริงๆนะคะแล้วก็ creative คือใช้ส่วนผสมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติผสมเข้ากับนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะว่าไปจบสำหรับในส่วน skin care เนี่ยนะคะเขามีทั้ง face แล้วก็ body ด้วยนะคะ ไม่ได้มี face อย่างเดียวนะ เขาบอกว่าส่วนที่เป็น key key ของเขาเลยนะคะ คือส่วนผสมเขาเนี่ยปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ แล้วก็วิธีการผลิตเขาใช้แบบดั้งเดิมแบบญี่ปุ่นเลย แล้วก็ไม่มีการใช้สารผสมที่เป็น จี เอ็ม โอ ด้วยนะคะ เพราะนั้นของเขาเป็น non จี เอ็ม โอ ทั้งหมด ไม่ทดลองกับสัตว์ ไม่ใช้กลิ่นและสีสังเคราะห์ แล้วก็รักษาคุณคุณค่าสารอาหารในผลิตภัณฑ์ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ พิมก็เลยเข้าใจตีความไปเองนะคะ ว่าสำหรับข้อนี้คงจะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ใช้พวกสารกันบูดนะคะที่เป็นแบบสารเคมีอะไรประมาณนี้สำหรับข้อที่เจ็ดก็คือบอกว่าสารผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะเป็นธรรมชาติมากกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้นะคะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย โดยที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจากที่ให้มาเนี่ยนะคะเขาบอกมาว่ามีทั้งหมดจะสามลายนะคะลายแรกจะเป็น balancing balancing นะคะ balancing เป็นผลิตภัณฑ์ชุดบำรุง พร้อมปรับสมดุลผิวเหมือนว่าออกไปข้างนอกทีมันแบบมึนมากกลับมาเสีย balance นะคะกลับมาบ้านเอียงเลยประมาณนี้นะคะ ก็คือจะใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม balancing กลุ่มที่สอง concentrate นะคะ concentrate เนี่ยจะเป็นกลุ่ม anti aging นี่เองนะคะกลุ่มนี้นี่น่าสนใจสำหรับพิมพ์มากเลยนะคะ anti aging ก็ถึงวันถึงเวลาแล้วเนาะไม่ใช่ว่าแบบเราจะกระชากได้สุดท้ายต่อไปอ่ะกลุ่มที่สามนะคะก็จะเป็นกลุ่ม conditioning นะคะเขาบอกว่าอันนี้น่าสนใจมาก เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการนอนหลับที่มีประสิทธิภาพ โอ้โห นะคะ ซึ่งตอนที่ไปเนี่ยอันนี้ต้องให้ดูนิดนึงเขาให้ลองตัวนี้ค่ะ ตัว conditioning เอส คิว oil นะคะ ตัวนี้ซึ่งเขาไม่ได้ให้มา test ที่บ้านด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคือมันเป็น oil ที่แบบพอมาปุ๊บเดี๋ยวเราก็ลงบนมือใช่ไหมคะ แล้วก็แปะแปะแปะบนใบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นมันแบบว่ามีน้ำมันหอมระเหยจากพืชธรรมชาติหูแบบ พอลงไปอ๋อนะคะ รู้สึกเหมือนจะนั่งหลับในห้องเวิร์กช็อปเลยทีเดียว แล้วก็กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่ม เอ ซี พิมพ์ไม่แน่ใจว่า เอ ซี ย่อมาจากอะไรนะคะ เขาก็บอกว่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวกายนะคะ โดยชิ้นที่เขาบอกว่าเป็นดาวเด่นของเขาเลยนะคะ คือเจ้า Three Foot and Leg Treatment Oil เอ ซี ตัวนี้นะคะ ซึ่งได้ทดลองตอนที่ไปเวิร์กช็อปแต่ไม่ได้รับมาที่บ้านด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยพี่จะบอกว่า เขาให้มาใช่ไหมแล้วก็คนอื่นอาจจะแบบใส่ถุงน่องอะไรบ้างของพิมไม่ได้ใส่ถุงน่องไปนะคะเขาเทลงมือปุ๊บนะคะ แล้วก็ลูบจากข้อเท้าลูบขึ้นโอ้โหมันให้ความรู้สึกว่าขามีความอุ่นขึ้นทันทีเลยค่ะแบบเหมือนกับว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกใช่ไหมไปเดินช้อปปิ้งไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยวันไหนที่เดินเยอะๆแล้วขามันเมื่อยล้าอันนี้นะหูมันจะรู้สึกอุ่นอบอุ่นเหมือนคือเลือดเดินได้ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ใบที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะก็คือจะมีส่วนผสมของ essential oil ต่างๆนะคะ พร้อมรูปให้ดูด้วยใครที่แบบไม่เคยเห็นว่าโรสแมรี่นู่นนี่นั่นส้มยูสุอะไรยังไงหน้าตาแบบไหนนะคะ อันนี้คุณลองดูได้นะคะหูเขาให้ข้อมูลมา คือจะบอกว่าเขาเป็นเป็น press kit ที่ทำได้น่าดูน่าอ่านนะคะ มาดูชิ้นแรกกันของ skincare ที่ให้มานะคะ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ balancing นะคะ balancing cleansing oil ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ test ตอนที่อยู่ที่ในเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีหน้าตาแบบนี้ ดู packaging สิเขาบอกว่าดูกล่อง กล่องก็ธรรมดา simple นะคะ มีคำว่า Three แล้วก็มีบอกชื่อข้างล่างว่ามันคืออะไรนะคะ ขนาดบรรจุ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ที่เมืองไทยคือเขาให้ราคามาเนี่ยไม่ได้ให้มาทุกชิ้นนะคะ อย่างชิ้นนี้เนี่ย เขาบอกมาว่าเมื่อกี้ก็สลับเขาทุกชิ้นเลยนะคะพิมพ์นะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่ราคาที่เป็นเงินเยนข้างหลังเนี่ยคือ สี่พัน คือพิมพ์ก็เลยคูณแบบ กลมๆนะคะ คือเพราะว่าหลายๆชิ้นที่ไม่ได้บอกราคามา ก็คืออยู่ที่ว่าประมาณ หนึ่งพัน เยนต่อประมาณ สี่ร้อย บวกบวกลบนะคะ สี่ร้อย บาทบวกลบ เพราะนั้น หนึ่งพัน เยน สี่ร้อย บาทบวกลบ อันนี้ สี่ สี่สิบหก แต่ขาย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ประมาณนั้นนะคะ นะคะ อันนี้ซึ่งกลิ่นก็คือ essential oil เลยนะคะ อลังการเลิศหรู แล้วก็อันที่สองนะคะ อันนี้จะอยู่ในกลุ่ม balancing นะคะ อยู่ในกลุ่ม balancing เหมือนกับเจ้าตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ดูสิ ดูหูเห็นขวดแล้วแบบ แต่ขวดเขาจะเป็นขวดแก้วนะคะ ขวดแก้ว อันนี้ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร หัวจะเป็นแบบนี้นะคะ ปั๊มออกมา เสร็จแล้วเนี่ยให้ปั๊มลงบนสำลีนะคะ บอกปั๊มลงแบบสำลีเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ใช้วิธี อย่างนี้นะคะ จะไม่ได้ให้ถูหรือว่าไม่ได้ให้เช็ดออกนะคะ ใช้วิธีกดลงบนใบหน้านะคะสำหรับช่วงจมูกก็อาจจะค่อยๆซับลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยราคา ห้าพันห้าร้อย เยนนะคะ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ อันนี้น่าจะ สองพัน กว่า สองพันสี่ สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย นะคะ แล้วแต่ว่าราคาที่เขาบวกลบเพิ่มลงเล็กน้อยขนาดไหนนะคะ ชิ้นถัดมาจะยังอยู่ในกลุ่ม Balancing เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Emulsion อันนี้ราคา หกพันห้าร้อย เยนขนาดบรรจุ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เป็นเนื้อแบบ โลชั่น นะคะ Emulsion อ่ะ ก็แหมชื่อมันก็บอกนะ Emulsion นะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบเจ้มจนอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะ ดูสีน่าใช้มากเลย ขวดก็เป็นขวดแก้วขุ่นนะคะ ขวดขุ่นๆแบบนี้ ชอบ packaging มากเลยนะ คือประมาณว่า minimalist นะคะ ใครที่ชอบอะไรสไตล์นี้อาจจะชอบก็ได้ เอ่อ เคาน์เตอร์ของเขาเท่าที่พิมทราบตอนนี้นะคะ คืออย่างแรกเลยมีที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จะไปเปิดที่ชิดลมกับเซ็นทรัลลาดพร้าว แต่ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่นะคะ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นสบู่นะคะ สบู่ล้างหน้าขนาด แปดสิบ กรัมราคา สามพันสามร้อย เยนนะคะ สาม สี่ สิบสอง น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท หรือว่าน้อยกว่านั้น บวกลบน้อยกว่านั้นนะคะ ดมก็มีกลิ่นพวกแบบ essential oil นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นเยอะมาก เพราะเนื่องจากว่ากระดาษคงกลบเอาไว้ได้บ้างนะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในแพ็คนี้นะคะ โอ้ นี่ อันนี้มีความสำคัญนะคะ อันนี้ชื่อว่าฮาคุโตะชิกุเระนะคะ ตอนแรกคิดว่าชิกุวะนะคะ ฮาคุโตะชิกุเระนะคะ นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ ขนาด สามสิบเจ็ด กรัม แต่ไม่ได้ระบุบอกนะคะว่ากี่แคลอรี่นะคะ เดี๋ยวต้องไปลองชิมกันดู ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดในส่วนของ skincare ที่ให้มานะคะ มาดูของ makeup กันบ้างนะคะ makeup คือทุกชิ้นทุกอย่างที่อยู่บนหน้าพิมพ์ในวันนี้ที่เขาให้มานะคะพิมก็มาแปะอยู่บนหน้าพิมพ์ด้วยนะคะ โดยที่นี่ค่ะ นี่คือรูปของแบบนะคะ ที่พิมพ์มาแต่ง คอลเลกชันนี้ของเขาชื่อว่า Love is the answer นะคะ เพราะฉะนั้น Love แก้มชมพูเนี่ยมันบังเอิญว่ามันใกล้วาเลนไทน์มากด้วยนะคะ มาดูชิ้นแรกเลยนะคะ ที่พิมพ์ลงที่ใบหน้านะคะ จะเป็นตัวตามลำดับที่ใช้ในเอ่อใน วิดีโอที่สอนแต่งหน้าไปเมื่อสักครู่นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นเจ้าตัว Pristine Primer นะคะ อันนี้กล่องของพวก skin care เอ่อ makeup เนี่ยจะเป็นกล่องสีดำนะคะ ถ้าเป็น skincare จะเป็นกล่องสีขาวนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเจ้าตัว primer นะคะ ตัวแรกที่พิมลง ลงเพียงน้อยนิดก็พอนะคะ ไม่ต้องโอ้โหพอกลงไปเยอะๆนะคะ อันนี้ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา สามพันแปดร้อย เยน สามพันแปดร้อย เยน ก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก ก็น่าจะมาประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ อันถัดมานะคะจะเป็นรองพื้นนะคะ เนื้อน้ำ อันนี้ใสมากๆ ถ้าคุณเห็นตอนที่เทตอนที่แต่งหน้าค่ะ จะเห็นเลยว่าพอเทปุ๊บมันไหลปรืดลงมาเลยนะคะ คือเรียกว่าเนื้อเบาบางสุดๆนะคะ เบอร์ที่ได้มานี่คือเบอร์ สองศูนย์สอง ของเขาผสม เอส พี เอฟ สิบห้า แล้วก็ พี เอ บวกๆด้วยนะคะ โดยที่เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งพิมเห็นตอนที่ไปที่งานเนี่ยนะเขาจะเป็นแบบเนื้อครีมอะค่ะ เป็นเป็นครีม foundation นะคะ ก็คือจะเป็นกระปุกไม่ได้เป็นขวดแบบนี้นะคะสำหรับอันเจ้าตัวนี้เนี่ยราคา ห้าพัน เยนนะคะ ห้าสี่ยี่สิบ ก็น่าจะประมาณ สองพัน สองพัน บาทนะคะ ชิ้นถัดมาคือแป้ง แป้งจะมาในกล่องที่ใหญ่นิดนึงนะคะ แน่นอน เพราะว่าตักมันมาเป็นตลับแบบนี้ หน้าตาก็ ตริ้งแบบนี้นะคะ เหมือนตลับแป้งทั่วไป แต่ที่อาจจะต่างกับแบรนด์ฝรั่งนิดหน่อยก็คือพอเปิดมาปุ๊บเขาจะมีเป็นพัฟให้แบบนี้นะคะ แล้วพัฟเขานิ่มลงหน้านี่ใช่เลยอะไรแบบนี้นะคะ ตอนแรกก็จะยังมีสติกเกอร์ติดแบบนี้ นี่คือก็เอามา fake มาปิดให้ดูใหม่ เมื่อกี้ติดเปิดใช้ไปแล้วนะคะ แล้วตรงกลางตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบ veil เป็นเหมือนผ้าตะข่ายนะคะ กั้นกั้นไม่ให้แป้งมันกระเด็นขึ้นมามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าเอ่อสามารถที่จะเก็บให้สะอาดได้แล้วก็ใช้ได้อยู่นานนะคะ ไม่ใช่แบบโป๊ะลงไปทีนึงเนี้ยขึ้นมาทั้งตลับเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่อ่ะปิดกลับไปก่อนนะคะ อันนี้ขนาดบรรจุเนี่ยสิบเจ็ดกรัมนะคะ สิบเจ็ด กรัมนะคะ ห้าพัน ห้าพัน เยน แล้วก็เบอร์ที่ใช้เนี่ยคือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ห้าพัน เยน ห้าสี่สิบก็น่าจะประมาณ สองพัน บาทนะคะ ถัดมานะคะคือเจ้าตัวอายแชโดว์เขามีทั้งหมด ห้า สีที่เป็น ห้า ห้าคู่สีใหม่นะคะ สีของพิมจะเป็นเบอร์ศูนย์ห้า Love Evolution นะคะ ขนาดอันนี้ก็คือ สามพันแปดร้อย เยน แต่อันนี้สึกเขาจะมีราคามาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท นี่คือคู่สีที่พิมได้รับมานะคะ ตอนแรกเห็นสีเขียว เฮ้ย มันจะแต่งไหวเหรอ ฉันอาจจะเหมือนโดนต่อยมาได้ค่ะ แต่ขอบอกว่าแต่งแล้ว ไม่เลวร้ายเลยนะคะเลิศทีเดียว นี่คือสีนะคะ พิมพ์สวอชมาให้แล้วเลย นี่คือสีเข้ม สีอ่อน สีเข้ม สีอ่อน สวยอะโดยเฉพาะสีนี้เนี่ย พิมพ์ว่าสีเข้มในทุก palette ของเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขามีตรงนี้ สีเข้มในทุก palette ของเขาเนี่ยสวอชออกมาปุ๊บ โอ้โห มันอลังการงานสร้างค่ะ สีที่พิมพ์ได้มาคือสีนี้ สีสุดท้ายนะคะ อันถัดมาหลังจากที่นิดตาเสร็จนะคะ ก็มาเขียนขอบตาด้วยดินสอนะคะ จะชื่อว่า Flash Performance Eyeliner Pencil อันนี้ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นเบอร์อู้เบอร์นะคะ เบอร์ศูนย์ห้านะคะ โดยที่เบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยคือ Eye Rock นะคะ เขาบอกว่าเป็นสีดำที่มีประกายอยู่ด้านในนะคะ พิมพ์ก็เมื่อกี้เขียนไว้ละทีหนึ่งแต่เดี๋ยวยาวๆเยอะๆอีกหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ จะมีประกายแวบๆเล็กๆ คือแบรนด์นี้เนี่ย glitter เขาเล็กนุ่มละเอียดมากนะคะ อันนี้แท่งละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็อีกด้านตรงก้นของมันเนี่ยนะคะ จะมีแบบเป็นยาง smudge แบบว่าหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมเราไม่อยากให้มันเป็นเส้นที่แบบดูคมมากเกินไปเราเอานี้มายียีนะคะให้ดูฟุ้งๆ smoky smoky อะไรประมาณนั้นว่ากันเถอะ จากนั้นปัดแก้มเขาบอกว่าคุณเห็นสีนี้คุณจะ สีสีแรงนะคะ ไม่ธรรมดา สีนี้นะคะ Love Kick เบอร์สิบเก้านะคะ ราคา สามพัน สามพัน เยนนะคะ สามพัน เยนในนี้ขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใช่ สีนี้คือเบอร์สิบเก้า Love Kick เตะกระเด็นไปเลยนะคะ เจอสีนี้นี่เปรียงปรางมากๆนะคะ นี่ค่ะพิมพ์ swatch ไว้ให้นะคะ นี่คือสี Love Kick นี่พอลงจริงๆแล้วก็เห็นบนแก้มพิมพ์นี้เลยนะคะ แต่ว่านี่คือสีที่ swatch ให้เห็นบนหลังมือชัดๆกันอีกที สำหรับสุดท้ายนะคะใน makeup ก็จะเป็นเจ้าตัวลิปสติกนะคะ Glam Touch Lipstick นะคะ เป็นลิปสติก ที่เนื้อนุ่มมากเลย ตอนนี้นี่คือไม่รู้สึกถึงความแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ สีนี้ นี่ค่ะ แล้วพิมพ์ก็ swatch ไว้ให้ที่ตรงนี้นะคะ สีด้านนี้ ดูสิว่ามันมีความมันวาวนะคะ ให้รู้สึกได้เลยว่าไม่แห้ง แล้วก็ไม่ได้เห็นถึง ไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันจะตกล่องที่บนหลังมือแต่อย่างใดนะคะ นุ่มมากๆ และที่สำคัญที่มันโดดเด่นก็คือว่า ลิปสติกแท่งสี่เหลี่ยม นะคะมันจะไม่กลิ้งไปไหน ถ้าวางอยู่ตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของอันนี้นะคะที่พิมชอบ แล้วก็แน่นอนค่ะชิ้นสุดท้ายที่มาในกล่องของ makeup นะคะ คือขนมญี่ปุ่นอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ฟุกุวาตาชิสักอย่างถ้าพิมอ่านชื่อไม่ผิดนะคะ อันนี้พิมไม่แน่ใจว่าเขาใส่น้ำหนักผิดหรือเปล่า เขาบอกว่าขนาด แปด กรัม มันดูชิ้นใหญ่อยู่นานะคะ แต่ก็เช่นกันนะคะ อันนี้ผ่านอย.แล้วด้วยนะคะ ก็ import เข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวต้องลองชิมหลังจากวิดีโอนี้นะคะ เอาละค่ะวิดีโอนี้นะคะ ครบถ้วนหมดแล้วนะคะสำหรับแบรนด์ Three นะคะ ก็ลองไปดูค่ะ เป็น high-end ของญี่ปุ่นนะคะ เพราะนั้นก็แน่นอนราคาสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองก็ลองไปลองดูก็ได้ค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยอันที่ถ้าเกิดว่าพิมจะแบบแนะนำเลยนะ พิมแนะนำอายแชโดว์เพราะอายแชโดว์ของเขาเนี่ยเขาจัดคู่สีมาได้ work มากๆ คือเวลาใครเห็นแล้วเฮ้ยมันจะได้เหรอ แต่จริงๆแล้วพอมันมาแค่สองสีเนี่ยค่ะ มันสามารถทำ smoky เบาๆ สบายๆ ประมาณอย่างนี้ได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้จบลงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวันหน้าค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ